ปวดหัวครับ มือเท้าชา แน่นตรงกลางหน้าอก คุณอาจจะเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ อาการเหล่านี้เกิดจากการที่เส้นเลือดของเราเนี่ยมีไขมันอุดตันนั่นเองทำให้เวลาที่หัวใจมันสูบฉีดเนี่ยเลือดมันไม่ไป และถ้าเกิดอาการเหล่านี้บ่อยๆแล้วไม่ดูแลตัวเองนะครับเส้นเลือดจะอุดตันจนแตกนั่นเอง ผมมีนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เบต้าออยล์นะครับถูกออกแบบมานะครับโดยใช้งานวิจัยของคนไทย ซึ่งวิจัยนะฮะมาแล้วนะครับว่ามีคุณภาพเทียบเท่ากับยาลดความดัน ยาลดไขมัน แต่ไม่ส่งผลต่อตับต่อไต ลดอัตราความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ การเป็นโรคสโตรกหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในอนาคตนั่นเอง
การที่ว่าเราเวียนหัวปวดตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่ามันหายไปเลย
เช้ามาก็คือรู้สึกไม่ปวดหัวจะสบายขึ้นเยอะ
เห็นผลเลยว่าอาการปวดหัวของเราอะมันหายนอนหลับแบบสบายมาก
วันนี้ต่อให้ได้รางวัลระดับโลกแค่ไหนจะไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าคุณไม่ได้ลองเอง